โอเค ต่อนะฮะ เมื่อกี้เผลอกด stop คลิปไปไม่เป็นไรถ่ายใหม่ได้นะฮะ โอเคแล้วออกแล้ว <laughs> มือเผลอไปกดขออภัย
การสถานีจะส่งรถ
สองคลิปไปเลยนะฮะ ขออภัย
หลังจบที่การได้เข้าไปเที่ยว
เมื่อกี้เผลอไปกดขออภัยนะครับ
ไปแล้วจะได้รับชมบริการด้วยกัน
ถ่ายใหม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ทางเบล
<laughs> ถือว่า อยากนั่งเหมือนกันนะ แต่ว่าให้นั่ง212ไปไม่เป็นไรเนาะ โอเค ไปสวยงาม112เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ ตามเวลานะครับ โอเค เป็นสวยงามมาก เมื่อกี้ขออภัยมือเผลอไปกดขออภัยขอโทษด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรถ่ายใหม่ได้บาย